Action ถัดไปที่เขาคิดจะทำหลังจากนี้คืออะไร พลังงานของคนที่อยู่ในช่วงที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะ มาดูซิว่า สิ่งที่เขาคิดจะทำหลังจากนี้คืออะไร คนคนนี้นะคะ คนที่คุณกับเขาอะไม่ได้คุยกันอะดูเหมือนว่าในช่วงนี้นะคะที่มีระยะห่างกันเกิดขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณนะคะ เริ่มที่จะคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ แต่ในส่วนที่เขาคิดถึงอะ เขาก็คิดถึงทั้ง part ที่เป็นความทรงจำดีๆในช่วงเวลาที่เราเคยมีกัน ช่วงเวลาที่เราอะเคยใช้ชีวิตร่วมกัน และก็คิดถึงใน part ที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา เขาคิดวนเวียนเรื่องคุณบ่อยมากนะ พยายามที่จะเอาคุณออกจากความคิด แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดได้ เวลาที่เขาจะคิดถึงคุณนะ เขาชอบเข้ามาส่อง ส่องบ่อยที่สุดคือช่วงกลางคืน ส่องแล้วรู้สึกโหยหา ส่องแล้วรู้สึกอยากจะทักคุณ อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะเข้าไปพูดคุย แต่เขาก็ไม่กล้านะคะเขารอเวลาอยู่นะ ไพ่ใบเนี้ย เขารอเวลา รอเวลาที่จะติดต่อไป ถ้าคุณคิดว่าเนี่ย คุณกับเขาจบ บอกเลยว่ามันยังไม่สามารถที่จะจบกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนคนนี้สิ่งแรกเลยเขายังไม่ลืมคุณ เขายังมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะ และความทรงจำส่วนใหญ่มันจะเป็นในด้าน ด้านดีๆ แต่ว่าในด้านที่เป็นแง่ลบมันก็อาจจะมีอยู่บ้างนะคะ ที่เขายังคิดอยู่ เขารอเวลาที่จะทำอะไรบางอย่าง รอเวลาที่จะติดต่อกลับมา เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ยังไม่ได้ทำอะไร แต่รอเวลาอยู่นะคะ รอแบบใจเย็นด้วยนะ โอเค จากต่อเนื่องนะคะ จากไพ่ที่บอกว่าเขาคิดวนเวียน คิดถึงคุณ คิดวนเวียนเรื่องคุณ แล้วก็มีไพ่ energy ของการรอเวลา รอเวลาในการที่จะ take action นะคะ คนเก่าคนนี้กับคุณน่ะ มันยังไม่จบ ยังมีโอกาสที่ถ่านไฟเก่าอ่ะ จะกลับมาจุดติดอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้นะคะ เขาจะมีการติดต่อกลับมาหรือ take action กลับมาที่คุณ ถามว่าเมื่อไหร่ โอเค สิ่งที่เห็นตอนนี้ เขาอาจจะมาส่องคุณ อาจจะคิดถึงคุณ แต่ว่าเขาก็ยังใจเย็นนะคะ ใจเย็นที่จะไม่รีบร้อนทำอะไรในตอนนี้ ในวันที่เขาจะติดต่อกลับมาอาจจะเป็นวันที่ วันที่คุณไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่จะสื่อก็คือตอนนี้เขายังไม่ได้รีบร้อน แล้วก็เขาสามารถที่จะ เอ่อ ย้ายโฟกัสของเขาไปที่กิจกรรมเรื่องอื่นได้ การงานการเงินอะไรพวกนี้นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงไหนที่เขาอยู่กับตัวเองเงียบๆ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไร โดยเฉพาะเวลากลางคืนน่ะ มันจะเป็นจุดที่ดิ่งที่สุดในความรู้สึกของเขา แล้วมันจะทำให้เขาย้อนกลับไปคิดถึงคุณ นะคะ เขาจะติดต่อกลับมาแบบ ปุบปับกระทันหัน บางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดแล้วก็ได้ว่าเขาจะกลับมา คุณอาจจะ เหมือนพยายามที่จะ move on หรือพยายามที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดจะทำก็คือ เขาเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แต่ภายใต้ความนิ่งอ่ะ ก็เข้ามาส่องเข้ามาติดตามคุณ อยากรู้ความเป็นไปของคุณ แล้วก็ยังคิดวนเวียนซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วก็สามารถที่จะอดทนรอ รอได้อย่างใจเย็นนะคะ รอเวลาที่ถูกต้องในการที่จะติดต่อกลับมา ซึ่งเวลานั้นจะเป็นเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าอ่ะเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของคุณอีก เขามองว่าการห่างครั้งนี้ มันอาจจะเป็นแค่การห่างเพื่อให้ทั้งคุณและเขาอ่ะกลับไปฮีลใจตัวเอง กลับไป เหมือนไปพักฟื้นไปชำระล้างความรู้สึกที่มัน toxic ใน ในใจของทั้งคู่ให้มันหมดไป บางทีการอยู่ใกล้กันมากๆอ่ะเมื่อปัญหาต่างๆมัน มันเยอะ มันจะทำให้ทั้งคุณและเขาอยู่ใกล้กันแล้วมันเกิดความสัมพันธ์ที่ toxic แต่ระยะห่างที่เกิดขึ้นน่ะเหมือนให้ทั้งคู่อ่ะไป set zero ความรู้สึกไปล้างสิ่งที่มันขุ่นข้องหมองใจทั้งคู่ออก แต่คุณเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าจะห่างกันแต่เขาก็ยังถือถือสายสัมพันธ์ที่โยงระหว่างคุณกับเขาไว้ด้วยกัน เขาไม่ได้คิดว่าการห่างนี่คือการตัดจบนะ แต่เป็นการห่างเพื่อทั้งคู่ไปพักฟื้นแล้วก็ไปดูแลความรู้สึกของตัวเองให้มันรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมก่อน รอเวลาที่ทั้งคู่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน คือไพ่หกถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่า คนเก่าคิดถึงนะคะ แล้วก็ The Moon คิดถึงแบบโหยหา คิดถึงแบบอยากจะทักแต่ไม่กล้าทักนะคะ แล้วไพ่ The Star กับไพ่ The Lover มองว่ามันยังไม่จบ คุณและเขาอ่ะเหมือนยังมีสายสัมพันธ์หรือสายสายใยอะไรบางอย่างอ่ะที่โยงทั้งคู่ไว้ด้วยกัน จะตัดก็ตัดไม่ขาดนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องพลังงานของมีในเรื่องของบุพเพสันนิวาสที่มันยังเชื่อมโยงกันนะคะ แล้วก็อีก energy หนึ่งก็คือในความรู้สึกของเขาอะถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีความต่างบางคู่ต่างด้วยเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม แต่เขามองว่ามันเป็นความต่างที่ลงตัว คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่ามันเคมีตรงกันกับเขาอะ รสนิยมความชอบนะคะ หลายอย่างเนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดี แล้วมันไม่สามารถที่จะทำให้เขาอะตัดคุณออกจากความคิดได้ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เลยมีการคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะคะ อ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ คนคนนี้อีโก้มาก อีโก้แรงนะคะ แต่ว่าเขาภายนอกเขาดูนิ่ง อีโก้แรง แต่ไพ่หนึ่งถ้วยก็นั่นหมายถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้ตัดคุณ เขายังคิดในเรื่องของการที่จะกลับมาเริ่มต้น ความรู้สึกดีๆยังคงมีอยู่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นเกี่ยวกับโชคชะตา รอเวลานะคะ รอเวลาโชคชะตาเปลี่ยนแปลง รอเวลาโชคชะตาหมุนเวียนไปในจังหวะเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ คุณและเขาจะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกันอย่างแน่นอน อืม สิ่งที่เห็นตรงนี้คืออาจจะต้องเว้นระยะกันไปนับจากนี้นะ บางกรณีก็คือ สาม สัปดาห์ แต่บางกรณีก็อาจจะใช้เวลานานถึง สาม เดือน กว่าที่คุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกัน โอเค เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ ไพ่เดวิล เวลาคิดถึงคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่โหยหา ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเคยมีเรื่อง สิบแปด บวกกันอะ เวลาเขาคิดถึงคุณอะ เขาคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกด้วยนะ และอย่างที่บอกแล้วว่าไพ่ใบนี้ The Lover และไพ่ Devil อะ เขาคิดถึงคุณทีไรอะ มันเหมือนกับว่าเขายังปรารถนาในตัวคุณ เขายังต้องการในตัวคุณ คุณทำอะไรให้เขารู้สึกว่ายังยึดติดอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะ move on ความรู้สึกจากคุณได้ แต่ไพ่ส่วนใหญ่อะจะพูดถึงในเรื่องของความเสน่หา passion แรงดึงดูดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าเขายังมี passion ในตัวคุณมากๆเลยทีเดียว ดูซิเขาอยากจะบอกอะไร ส่องนะ แอบส่อง แอบติดตามดูคุณอยู่ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะ โดยเฉพาะถ้าช่วงนี้คุณกลับไปดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตา แล้วถ้าคุณกลับไปโฟกัสเรื่องงานน่ะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ การส่องอะ ตอนนี้ที่เขามาส่องคุณอะ เขารู้สึกมองคุณด้วยมี อ่า ด้วยความสุขนะคะ มองด้วย มองด้วยมีความสุข อ่า มองอย่างมีความสุข อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก เจ็บปวด เสียใจ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาก็เสียใจ เขาก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเสียใจ แค่คุณกับเขาห่างกันไป เขาอยากจะบอกว่าไม่มีคุณแล้วอ่ะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนการไม่มีคุณอ่ะ มันทำให้เขาเข้าใจแล้วว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะมีในหลายเรื่องอ่ะ ที่มันมีในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งเหล่านั้นน่ะที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขารู้สึกผิดนะ เขาก็คิดวนๆซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่นะคะ อืม เขารอเวลาจริงๆด้วยไพ่ของ เอ่อ การรอนะคะ การรอเวลา รอเวลาที่เขาอะจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็เชื่อว่าทั้งคุณและเขาอะยังตัดกันไม่ขาด มันยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกันนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ